มาชิม มันจะเป็นยังไงเนาะมันจะเหมือนเมืองไทยไหมโอ๊ยมาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆนี่นะคะ หิวตอนดึกนะคะ มาม่าเกาหลี แบบนี้น่าจะเป็นแบบแห้งนะ ซื้อมาไม่ถูกสักทีหนึ่งได้แต่แบบน้ำยายชอบกินแบบแห้ง อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแบบแห้งเนาะเนี่ยอ่านก็ไม่เป็นภาษาเขาเนาะนี่แหละรอบดึกรอบหิว <laughs> อันนี้เมื่อกินเล่นๆนะคะ ไม่ได้กินจริง ๆ นะ กินจริง ๆ กินไปแล้ว อันนี้กินตอนดึกๆ ตอน2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม แต่ตอนนี้น่าจะ2 ทุ่มนะ แต่ว่าแค่เล่าให้ฟังเนาะหิวตอนไหนกินตอนนั้น อยาก <laughs> บางทีตอบคอมเมนต์ FC ตอนดึกๆ4 ทุ่มอะไรก็มาหาของกิน <laughs> ลงห้องใต้ดิน ลงไปห้องใต้ดินหาของกินเพื่อนๆนะอันนี้แค่มาถ่ายทำเบื้องหลังให้ดูเฉยๆนะ ไม่ได้ถ่ายของจริง <laughs> ของจริง ของจริงต้องเย็ดต้องเมียฝรั่งชนบทถ่าย อันนี้เบื้องหลังเฉยๆนี่นะคะโอ้ยนี่มัน เออ อันนี้ถูกแล้วถูกแล้ว อันนี้ถูกถูก แบบแห้งจำไว้นะ เดี๋ยววันหลังจะได้ไปซื้อถูก เผ็ดคูณสองนะคะเนี่ยยายว่าแบบยายซื้อกินอร่อยกว่าที่เมืองไทยนะ แบบอะไรนะ แบบไก่ไก่นิชชินนิชชินน่ะ มันไม่ค่อยเผ็ดมากมาเห็นป่ะเพื่อนๆเฮ้ยกำลังดีเลยมันจะอร่อยเหมือนเมืองไทยเปล่าเนาะเมืองนอกโอ้ยนี่นะคะ ผักก็ของเหลือมาตอนกลางวันกลางคืนไม่ต้องไปหาอะไรเลยเนี่ยแหละมีอะไรก็กินอันนั้นแหละของกลางคืนนะนะนี่ผักเหลือ นี่ เป็นตาแซบเป็นตาแซบมาเดี๋ยวยายคอยชิมให้ดูนิดนึงไม่พากินนะแค่ชิมเฉยๆเนาะเพราะว่ายายต้องไปนั่งกินข้างนอก กินตรงนี้มันไม่ใช่ที่นั่งกินข้าว มาชิม มันจะเป็นยังไงเนาะมันจะเหมือนเมืองไทยไหมโอ้ยห้ามคว่ำนะ ถือไว้นี่ห้ามคว่ำนะ รสชาติเหมือนกัน แบบน้ำไม่ค่อยอร่อย แบบนี้อร่อยนะ กินกับกระเทียมป่าอร่อย โอ้เผ็ดแล้ว เราไปหาน้ำกินก่อนเผ็ด ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆขอไปนั่งกินดีๆก่อนนะ บ๊ายบาย เบื้องหลังตอนดึกๆ